สวัสดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟整啊南瓜甜粽俾大家睇啊！วันนี้จะมาทำขนมอ่าขนมอ่าฟักทองฟักทองนึ่งนะคะ ขนมฟักทองจ้ะฟักทองนึ่งนะคะว่า整南瓜啊南瓜เราจะไปนึ่งก่อนนะคะ อันนี้คือฟักทองนะคะ ฟักทองจีนจ้ะเราจะไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งให้สุกก่อนนะคะ เปิดไฟร้อยเจ้งหลามกว่าสินะเจ๊แต้มจะใช้ฉอยหลิวละเหลือมาดูเครื่องต่างๆกันจ้ะ นึ่งให้สุกก่อนนะคะ นึ่งฟักทองก่อนจ้ะ โอเคจ้ะนึ่งเสร็จแล้วจ้ะ 整熟咗啦，整壓扁佢啊，就壓溶佢。你จะมาบี้นะคะ จะมาบี้นะคะ โอเค 整走啲水分先，เอาน้ำออกก่อนนะคะ倒走啲水佢，壓一壓佢，มาบี้จ้ะ ทีนี้ก็มาบี้นะคะ ใช้ส้อมนะคะบี้บี้จนละเอียดดีแล้วทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ฟองที่ทองเหรอเฮ้ย二三四五六七八九十斤ใส่น้ำตาลไปสิบช้อนตามด้วยแป้งข้าวเหนียวหล่อไหมฝัน ฟองที่หล่อไหมฝันหรอเฮ้ยหล่อไหมฝันนะตายคอยยัดปุ้ยโตละจะใส่ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยแล้วผสมแป้งได้จ้ะโอเคประมาณนี้นะคะ ตามด้วยแป้งมันมีนฝันหล่อที่มีนฝันหล่อเฮ้ยหล่อไหมฝันมีนฝัน ปูนปุ้ย ใส่แป้งเข้าใส่แป้งมันประมาณครึ่งถ้วย โอเคจ้ะ ใส่เกลือนิดนึง ฟองซิวๆยิ้มเหรอเฮ้ย ปูนชาฉี่ครึ่งช้อนชา ตามด้วยกากมะพร้าว หล่อที่เยซี่เหรอเฮ้ย หล่อที่เยซี่เหรอเฮ้ย หล่อมทรายกันฮะหล่อซิวๆโอเค ใส่ประมาณนี้ ตามด้วยกะทิ กะทินะคะ ใส่กะทิเข้าไปด้วยจ้ะ ค่อยๆผสมนะคะ ค่อยๆผสมจ้ะ มันมันฟองอ่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน กล่องหนึ่งใส่หมดไปเลยนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ มีนิดเดียวนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ โลยะโลค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับแป้ง ประมาณนี้คิดว่าพอดีแล้วล่ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ใส่แป้งเข้าไปนะคะ กะทินี่พอแล้ว กะทิใส่แค่กล่องเดียวก็พอแล้ว ตีเย่จับหล่อยัดกุนเจ้าเก่าตัวเก่าล่ะ เดี๋ยวผสมแป้งกันอีกจ้ะ เพราะว่ามันเละเกินไปนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวเข้าไปอีกจ้ะ หล่อที่หล่อไม้ฟันเลยตายคอยปูนกันปูนปุ้ย ชิมดูได้นะคะ 可以試味嘅嚇，可以試味嘅。ชิมดูได้จ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ อ่า ยังไม่หวาน หวานยังไม่พอใส่เพิ่มอีกน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ใส่เพิ่มอีกสี่ช้อนเป็นสิบสี่ช้อนนะคะ เลาะสับ สับเซปุ้ยสับเซ อ่ากันทอง โอเคจ้ะ ทีนี้เราจะไปนึ่งแล้วนะคะ ใช้ใบตองในการนึ่งหรือว่ากระดาษฝอยหรือว่าถ้วยฝอยก็ได้นะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวนิดนึง 大概三杯到啦。糯米粉大概三杯，因為太稀啦，มันก็จะเละไปหน่อยนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ใส่แป้งประมาณสามถ้วย ใส่แป้งอ่าแป้งมันประมาณครึ่งถ้วย แป้งข้าวเหนียวสามถ้วย เพราะว่าใช้ทำประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นเราใช้ใบตอง ใช้ใบตองนะคะ ใช้ใบตองในการห่อนะคะ 落嗰啲誒呢個誒椒葉啊，用椒葉嘅，เราจะใช้อ่าเราจะใช้ใบตองในการห่อนะคะ โอเคจ้ะ ตักเข้าไปเลยนะคะ ห่อประมาณนี้นะคะกำมาเป้าละใส่ไว้ในที่จะนึ่งนะคะใบตองก็เราก็ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ ซื้อมาน้อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยในการนึ่งนะคะ เพราะว่าใบตองเรามีแค่นี้เอง จิ้วหยิบโหสิวอ่ะจิ้วหยิบสอยจอมเกาอ่ะ เดี๋ยวจะใส่ถ้วยนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคนึ่งสองชิ้นก่อนนะคะ นึ่งสองชิ้นให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ถ้วยนึ่งจ้ะ เพราะว่าใบตองเราไม่พอนะคะ โอเคจะเรามาใช้ถ้วย ถ้วยนึ่งกันดีกว่านะคะ 用嗰啲杯嚟蒸啦，因為嗰啲誒椒葉就唔夠㗎，เพราะว่าใบตองเราไม่พอนะคะ ใบตองไม่พอต้องใช้ถ้วยแบบนี้จ้ะ โอเคใส่เข้าไปนึ่งดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ใบตองไม่พอจ้ะ ใบตองไม่พอนะคะ ใบตองมันน้อยเกินไปใบตอง โอเค咁樣啊，咁樣蒸啦。用呢啲蒸比較好啲嘅。椒葉唔夠啊，唔夠椒葉啊。ใบตองเราไม่พอ ซื้อมาน้อยเกิน เพราะว่าใบตองแพงมากเลยนะคะ ใบตอง นึ่งก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ โอเคจ้า ประมาณนี้นะคะ ทำไว้นะคะ โอเค仲有一杯。ใบตองไม่พอจ้ะใบตองไม่พอ ต้องใช้แบบถ้วยแบบนี้นะคะนึ่ง โอเค一陣準備蒸呢，因為椒葉唔夠椒葉，เพราะว่าใบใบตองเราไม่พอนะคะ เราต้องใช้ถ้วยแบบนี้จ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามานึ่งกันจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า มาจ้าเรามาดูกันนะคะ สุกแล้วจ้า ต่อไปเราก็จะมาทำการนึ่ง โอเค เติมน้ำเข้าไปนะคะ เติมน้ำเข้าไป เปิดไฟก่อนนะคะ จะนึ่งกระดาษฝอยจ้ะ นึ่งถ้วยฝอยนะคะ นึ่งถ้วยฝอยยี่สิบนาทีจ้ะ เรานึ่งใบตองนะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคจ้ะ 蒸嗰啲椒葉咧就咁樣噶，就試俾大家睇下啦。เราจะมาชิมให้ดูนะคะ นี่จ้ะ ชิมให้ดูนะคะ อันนี้เป็นนึ่งแบบอ่าใบตอง โอเค อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอด สุดยอด อร่อยมาก อืม โหเสกโอ้ยชีสุดยอดจ้าอร่อยมากจ้ะ ทีนี้เราจะมานึ่งถ้วยนะคะ แบบถ้วยกระดาษฝอยนะคะ ถ้วยฝอยนะคะ เราจะมานึ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าใบตองเราไม่พอ ใบตองไม่พอซื้อมาน้อยเกินไป ใบตองแพงมากเลยจ้ะ เราจะนึ่งแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ นึ่งแบบใบตองอร่อยมากเลยนะคะ อืม อืม 又香又滑又好食啊！大家咁樣，我唔夠椒葉啊，我好少椒葉，所以就整唔到啦。用嗰啲錫紙杯啊，個錫紙杯啊，โอเค อันนี้ อันนี้ใช้ได้นะคะ อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจ้า เรามานึ่ง เรามานึ่งแบบถ้วยกันดีกว่านะคะ มานึ่งแบบถ้วยจ้า โอเคนะคะ ไม่ผิดหวังจ้า อร่อยแน่นอนจ้าโอเคจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ ใส่ลงไป โอเคนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก 好好食啊大家，好好味，好好食啊！我盡量蒸二十分鐘啊，蒸二十分鐘。蒸二十分鐘，นึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะแบบนี้อร่อยหรือเปล่า ตะกี้เนี่ยอร่อยมาก อร่อยมาก頭先咧椒葉咧好好食啊โอเคเลยเจ๋งเลย大家โอเคจ้าเรามาดูกันนะคะครบเวลาแล้วจ้าโอเค โอเค โอเค นี่นะคะสำหรับนึ่งแบบถ้วยก็โอเคนะคะ นึ่งแบบถ้วยแล้วนะคะ เรามาตักใส่เสิร์ฟเลยนะคะเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้ะ ตักเอาเอาออกก่อนนะคะ เล่งเจ้าสินะโหหยิดอะโหหยิดอะ好靚啊大家，好靚，สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงาม โอเค โอเค ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ สูตรนี้นะคะ โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ โอเค 大家完成啦吓，蒸咁樣就完成噶啦吓。咁啊，試俾大家睇，仲熱辣辣噶，มันยังร้อนอยู่นะนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้ะ ตะกี้นี้ชิมไปแล้วนะคะ สูตรอ่าใบใบตอง สูตรใบตองอร่อยมากเลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ เรามาดูสูตรนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ เหนียวนุ่มมากเลยจ้ะ 好煙韌啊，好煙韌啊，好香，好香好滑，又甜啱啱好嘅，我試俾大家睇。嗯，อร่อย好食啊，大家อร่อยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ อืม รับรองไม่ผิดหวัง ต้องรอหวานมัน หวานมัน พอดีนะคะ หอมหวานมัน อย่าเฮิ่งอย่าหวะอย่าถิ่มนะ โอเค就等到佢凍攤凍先啊，可以食噶。而家熱辣辣噶，試俾大家睇。อร่อยมาก好食อร่อยมากเลยจ้ะอร่อยไม่ผิดหวังนะคะ หมูไก่ซิวชอแต่ก็โหเมโอเคใจกินไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。